ลูก พ่อไม่อยู่แล้ว ดูแลตัวเองให้ดีๆนะ คุณค่าของเรา อยู่ที่การกระทำของตัวเรานะลูก
จากดวงดาวแห่งความ
ครับ
ข้อต่อไปอ่าน
ใช่แล้วค่ะ ฉันเป็นลูกกำพร้า และฉันคิดว่า อุ้ม เพื่อนสนิทของฉัน เขาดีรองจากพ่อของฉันเลยทีเดียว แต่แล้ว
เหมียว เรารักเหมียวนะ
อุ้มอย่าทำกับเราแบบนี้นะ
แต่เรารักเหมียวจริงๆนะ เนี่ยนะเราเหมียว
อุ้มเราท้อง
ท้องกับใครอะเหมียว คนอื่นหรือเปล่า
อุ้มทำไมพูดกับเราอย่างเงี้ย
โอ้ย
อุ้ม คุยกันให้รู้เรื่องอุ้มจะเอายังไงอะ
แล้วเหมียวยังไงล่ะ
อุ้มอย่าทำอย่างนี้กับเรานะ อุ้ม
โอ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
เหมียวเหมียวเป็นไงมั่ง เหมียว เหมียวเป็นไรหรือเปล่า
โชคดีนะ ที่เป็นแค่ความฝัน
เหมียวเรารักเหมียวนะ
อุ้มอย่าทำกับเราแบบนี้นะ
เรารักเหมียวจริงนะ
อุ้มอย่านะ
เหมียวอุ้มขอโทษเหมียว
เชื่อเถอะ ไม่มีใครรักเราเท่าพ่อของเราหรอก เลือกในสิ่งที่ควรทำ เพื่อตัวของเรา
อุ้มมากดีกว่า
อ่ะพร้อมนะ เตรียมท่า
อุ้มมองกล้อง
ขยับน้ำแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่เอาอ่ะ หัวหน้ามันบังเป็ดอ่ะ เดี๋ยวไม่ อ่ะ3 4ไอเป็ดเอาไปก่อน อ่ะจริงแล้วจริงแล้ว หยุด เดี๋ยวเอาขัดเซล เอาแล้วมันคงไม่ได้ใช้หรอกอันเนี้ยอันมองอันนั้นอันเหมือนไม่ได้ใช้อะไรนะ